ครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม พอดีมีหลายๆคนนะครับ ไม่สบายใจอีกแล้ว หลังจากที่วุ้นเส้นไลฟ์สดจบลงไปนะครับ เอาอีกแล้วครับ
นน
งานเข้าอีกแล้ว
นนจะไปจริงๆเหรอ
ไปบอกพี่ไม่ต้องไปก็ได้ พี่กลับมาพี่ไม่ต้องกลับมาไง
อะไร ไหนไปไหน
น้องนนท์
ไปหานุ่นนะ
พูดแบบมีเลสไนไว้ในไลฟ์สดนะทำให้ FC หลายคนสงสัย
นนจะไปไหนนนบอกว่าจะไม่ได้เจอนุ่นนาน
ก็ไม่ต้องเจอครับ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมนน
ที่บอกว่านะ
เออเดี๋ยวก็
ที่บอกว่า คงจะไม่ได้เจอนุ่นอีกนานครับเนี่ยหมายความว่ายังไงเอา
พี่ก็สงสัย บอกมาสิ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เองจะไปไหน
ใจเย็นใจเย็น
เองจะไปไหนไม่ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น จะไปไหนนนท์
เองกินข้าวหลามเสร็จแล้วเองพูดแบบนี้บอกฮะนน
เออ
จะไปไหนจะไปไหนก็บอกพี่ด้วยเด้อ
นี่
ซื้อ หาแม่ค้าเขารับ
ฮะ
หาแม่ค้าข้าวหลาม ห่วย
ถือบ่องถือ
เอาละเด้อบัดนี้
ถือบ่องก่อนร้านนี้เห็นบอกจากที่จะมาไขข้อสงสัยยิ่งไปใหญ่เลย FC ยิ่งจะมาสองผัวเมียนี่ทำให้เขาทะเลาะกันอีก วุ้นโดนตลอดเลยนะนี่
นี่มาถึงนี่ครับนี่คอมเมนต์ครับ คอมเมนต์เขาบอกว่า
จะไปทำงานบอก
เสี่ยตีครับน้องนนท์มีอะไรกับสาวนุ่นหรือเปล่าพูด
ครับ ไปทำงานครับ
นี่น้องบอกได้ยิน
แปลกๆ
จะไปทำงานที่
ไหมน้องว่าจะไปทำงาน
ต่างจังหวัดครับ
อ๋อไปทำงานต่างจังหวัด
ครับ
ไม่กลัวโควิดเหรอ
กลัวครับ
กลัวแต่ต้องไปเพราะว่า
ใครจะไปทำงานต่างจังหวัด นนท์นะ
ครับ
เสี่ยตินก็สงสัยเหมือนกันเด้ทีนี้เอาแล้วบัดนี้
เลยพูดไปว่าจะไม่ได้เจอหน้านุ่นเหรอ
ครับ ไปอยู่ อยู่อะไรนะอ่างทองครับ
ไปอยู่อ่างทอง
ครับ
โอ้น้องนนท์จะไปอยู่อ่างทองนะครับ
เปิดร้านอาหารครับ
ไปเปิดร้านอาหาร
จะไม่ขับหกล้อแล้วใช่ไหม
ไม่ครับครับ
พูดเล่นหรือพูดจริงนี่นนท์
เอารถหกล้อไป ทำรถ ไอ้อะไรนะอะไรเปิดท้ายครับ
อ๋อเอาหกล้อไปเปิดท้ายขายของ
ครับ
พี่เดี๋ยวพี่งั้นพี่ก็จะตามไปอ่างทองนู่นแหละ
อ๋อ
มัน เศรษฐกิจมันดีต้องขายอาหารครับ
อ๋อเศรษฐกิจ เศรษฐกิจไม่ดีต้องขายอาหาร
เขายิ่งกลัวโควิดไปขายอาหารอันยองเฮ้ย
รัฐบาลเขาประกาศนะต้องขายอาหารต้องไม่เกิน3 ทุ่มนะ
ครับ
แถวในเมืองนะ
เอาแล้วจะไม่คิดถึงนุ่นบ่
ถึงครับ
คิดถึงใช่ไหม
จะต้องไปหาเงินครับ
ทำไมพูดมีเลสไน
ได้คุยกับนุ่นหรือเปล่าวันนี้
ไม่ได้คุยครับ
ไม่ยังไม่ได้คุย เมื่อวานล่ะ
อะไรนะ เมื่อกี้ได้ยินอะไรแว่วๆนะ
นนท์บอกว่า นนท์บอกว่านนท์จะ ไปอยู่อ่างทอง
น้องนวลว่าจะเศรษฐกิจไม่ดีจะเอาหกล้อไปเปิดท้ายขายของนะเสียติน
อ๋อ
จะไม่วิ่งวินแล้วอ่ะ
ว่าไง
ทำไมอย่างนั้นอ่ะนนท์ ฮะ
เออ
เอ้ยพ่ออุตส่าห์ซื้อรถดำให้ไหม
เออ
เอาไงอะพี่ตีนทีนี้เป็นอย่างนี้
ถ้าไปนี่ถือว่าทิ้งเสียตินไปด้วยเลยนะนี่
เออ
จานออสก็ไปแล้ว
ตายแล้ว
เดี๋ยวอำลาครับเดี๋ยวให้เคนให้อำลา
ขออำลา อ๋อจะให้ผูกแขน
ครับ
วันไหนล่ะจะผูก
จานออสก็จะไปอ่างทองอันนี้ก็จะไปอ่างทองบอก
จะไปกับเขาจะไปกับใครเออวะ
คิดถึงครับคิดถึงครับ
โอ้ไปอยู่ใกล้จานออสเลยตัวนี้
เออ
โลครับ
อยู่ใกล้กันไหม
โอ้ยจานออสอยู่หนองบัว
ครับ
อ้าว
อ๋อขายแล้วขายแล้ว
เสียตินโทรมา
ครับผม
FC โทรมาถามซื้อรถ
ครับ ครับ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 ผม ครับผม
แต่พออ่านคอมเมนต์ยังไม่จบนะ
ไม่มีเลยไม่มีเลยครับ
เสียตีครับน้องนนท์มีอะไรกับสาวนุ่นหรือเปล่าพูดแปลก
ครับ
ๆ
ครับ
ว่าคงจะไม่ได้เจอสาวนุ่นอีกนานไขข้อสงสัยให้หน่อยครับ FC จะพากันนอนไม่หลับครับ นี่แหละ
น้องนนท์บอก
เอาแล้วรถดำล่ะ นนท์
เปิดท้ายขายของ
ฮะ
เปิดท้ายขายของ
เปิดท้ายขายของ
สงสัยจะไปจริงเลยเนี่ยเขาวิ่งดินลืมๆอยู่
มานั่งเล่นอยู่เนี่ย
เนาะ
แต่รถจอดอยู่นี่
อะไรวะ
นี่รถจอดอยู่นี่
ทีมงานเขาวิ่งดินกัน
ไป
ทีมงานเขาวิ่งตัวเองมานั่ง
จะไปกับใคร
ให้คนเดียว
อ๋อ
เอาพูดแล้วก็ขำแหมเอาพี่บ่า
ต้องบอกสาวนุ่นไหมนี่ต้องขออนุญาตสาวนุ่นไหมนี่
ไม่บอกครับไปเลย
เออ
ไม่บอกไปเลย
ครับ
เฮ้ยแล้วสาวนุ่นเขารู้มาเขาจะว่ายังไงเนาะนี่
ถ้าเขารักเราเขาก็ต้องตามเราไปใช่ไหม
เอ้า
ใช่ครับ
นึกว่าจะหนีไปด้วยกัน
ถ้าเขารักเราเขาก็จะตามเราไปวะซ่าน
เออ
เจ้าคิดหยังอยู่นี่นนท์
ถ้าเป็นไปได้จะ ขโมยน้องนุ่นไปด้วยหรือเปล่านนท์
ไม่ เดี๋ยวเขาไปลำบาก
อุ
อ๋อเดี๋ยวเขาไปลำบาก
้ย
ครับ
โอ้นี่ลูกผู้ชายครับ
เอาพี่วุฒิรู้ไหมนี่ความคิดในสมองตอนนี้พี่วุฒิรู้เรื่องไหมนี่
ไม่รู้ครับ
เอาตายแล้วบัดนี้เฮ็ดได้ไหน
ตายเลย
ยังไม่ได้บอกใครเลย
ไม่บอกครับ
แล้วคลิปนี้ให้ลงหรือเปล่าที่บันทึกไว้นี่
เอารถดำไปเปิดท้ายขายของนี่นะ
ลงครับ
เอาให้ลงได้เลย
ครับ
ฮะ
ครับ
เอารถดำไปเปิดท้ายขายของไป
ครับ
คุ้มเลย
ขายอะไรถามหน่อย
สมองที่เดียว
ขายกับข้าวครับ
กับข้าว
ครับ
แล้วใครทำให้อ่ะ
ทำเองครับ
ฮะ
ทำเองครับ
ทำเอง
ครับ ใส่ครัวหลังกระบะ
ยกถังคงถังแก๊สขึ้นเลย
ครับ
เวลานอนก็นอนบนรถ
อืมครับ
โอ้ย
ทำอะไรบ้างกับข้าวทอดไข่ดาว
ชีวิตน่าจะสงสา
แล้วก็ทอดไข่เจียวขาย
ร กะเพราไข่ดาวอะไรนี่
เกงเกะเกงเกะครับ
แกงแก
อ๋อแกแกะ
บอกไปทุกที่ทั่วแดน
อยู่แถวไหนอยู่แถวไหนของอ่างทอง
อยู่ทั่วจังหวัดครับขับไปเรื่อยๆ
ขับไป
อ๋อ
ไม่มีจุดหมายครับ
เรื่อย อ๋อ
เดี๋ยวถามก่อนทำไมต้องไปอยู่อ่างทองที่อื่นไม่มีไปบอก
เออ
ได้มีเพื่อนจานออดอยู่ครับ
อ๋อ
อ๋อถ้าไป จังหวัดเดียวกันก็จะมี
จันว่าก็อยู่หนองบัว
ครับ
จันว่าอยู่หนองบัวไม่ใช่ป่ะ
ไม่รู้ก็พี่ปินบอกมา
คนละจังหวัดเสียสิ
พี่ปินบอกว่า อาจารย์ออสจะไปอยู่อ่างทองเหรอ
ติดโควิดอยู่
เออ
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนี้ไปไม่ได้
เออ
เปลี่ยนแผนได้ไหมไม่ไปไม่ได้หรอ
ไปไม่ได้เราตอนนี้
เนาะ
ใครจะไปขายก็ข้าวไปขายกับข้าวยังไงโควิด
ขายเล่
ทั่วเมืองอยู่
ไม่มีจดหมายด้วยพี่ติน
ใครจะไปซื้อ
<laughs> ไม่มีจุดหมายด้วยนะ
โอ้ยมันนายคนเนาะ
เอายังไงล่ะทีนี้น้องนนท์จะไปเล่เอาเจ้าม้าขาวไปเล่ขายกับข้าวอยู่แถวอ่างทองแล้ว
เออ อะไรโดนใจนี่อะไรโดนใจฮะ
FC อยู่ แถวอ่างทองก็ดูแลน้องนนท์ด้วยเด้อ
อะไรโดนใจให้น้องนนท์อยากไปอ่างทองไปขายของ
ไม่มีอะไรครับอยากไป
ไม่มีอะไรโดนใจอยากไปเฉยๆ
โอ้ตายเลยแบบ ไม่อยากเอาเขาไปลำบากอีกเนาะ
<laughs> เออ
สุดยอดเลย แล้วถ้าสมมุติว่าได้ดีแล้วจะกลับมาไหมนี่
บอก
<laughs> ปวดแก้ม
บอกสาวนนท์แล้วค่อยไปหรือว่าไปแล้วค่อยบอกนี่
ไม่ต้องบอกครับไปเลย
ไม่ต้องบอกไปเลยถึงไปอยู่นู่นก็ไม่บอก
ไปเลย
ครับ
เราก็โกหกว่าเราวิ่งงานอยู่แถวนี้
ครับ
อ๋อ
โกหกไว้
โกหกไว้
เราคิดแล้วว่าพูดตอนนี้แล้วถ้าเขาเอาคลิปไปลงนุ่นจะไม่รู้เรื่อง
จะไปวันไหนอ่ะ
เดี๋ยวก็ไปครับ
เดี๋ยวก็ไปวันไหนเอา รอให้โควิดซาก่อนค่อยไป
เออ
เบิ่งเอาเด้อหลานผู้ใดเด้อ
ฮะ
เบิ่งเอาเด้อหลานผู้ใด
โอ้ยเดี๋ยวเบิ้งไปเดี๋ยวเบิ้งอ่ะละ
เสียตินถามว่าจะไปวันไหนจะได้หาตังค์ไว้ให้เบิกถูกนะนี่
อืม ไปช่วงนี้จะไปยังไม่ได้หรอโควิด
ให้มันซาก่อนค่อยไป
ถ้าไปช่วงนี้ก็โอ้โห
โอ้
เสียงท่อดังเลยครับ
โกย น้องมะนาว
เขาเห็นพี่เขาเห็นพี่อยู่นี่เขาเหยียบใส่เลย
ดูมันขับ
เสียงรถน้องมะนาวป่ะนะ
น้องมะนาว
<laughs> ดังสนั่นหมู่บ้านเลยครับ
โอ้
สะเทือนเลยว่ะ
จักสิริไปใส่หรอก
เอาเนี่ยเขาวิ่งงานอยู่นี่ทำไมไม่ไปวิ่งกับเขามานั่งอยู่ทำไม
อ่ะก็
ไม่วิ่งจริงนะ
นะ ไม่
เอา
จะล้างรถแล้วมั้ง
ครับล้างรถเตรียมไปแล้ว
อ๋อเตรียมไปแล้ว
ล้างรถเตรียมไปแล้ว
ย่ารู้เรื่องไหมนี่
ไม่รู้ครับ
ห่วย
อ๋อย่าก็ไม่รู้
เอาละเด้อบัดนี้
ไม่มีใครรู้เลยทีนี้
คอยบ่รู้เรื่องน้ำเด้อ เขาเอาข้าวหลามมาส่งซื้อเด้อ
พ่อก็ยังไม่รู้ป่ะ
ครับ พาน้องเฟิร์สไปด้วย
พาใครไปด้วยนะพาใครไปด้วยนะนนท์เฮ้ย
ไปคนเดียวไม่มีอะไร
ออกไปคนเดียว อะไรแว่วๆจะติดได้ยินไหมเมื่อกี้
ได้ยินอะไรน้องปลึดน้องปลึด
<laughs> วุ้นเส้นได้ยินว่าไงวุ้นเส้น
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินบอก
ได้ยินว่าพาน้องปลึดไปด้วยเมื่อกี้
ไม่รู้
เออเดี๋ยวลงคลิปไปใครฟังไม่ทันนะครับ
น้องปลึดไหนวะ
ช่วยเพย์กลับมาฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ
ปิดคอมเมนต์นะ
พาน้องอะไรไป
ที่นี่ปิดคอมเมนต์นะ ไม่รู้ใครจะโดนด่าเด้อ
นี่เอาข้าวหลามมาส่งกินข้าวหลามหมดเดี๋ยวจะไปอ่างทองแล้ว
กินข้าวหลามอิ่มแล้วนี่ กินข้าวหลามอิ่มอยู่ดีๆบอกว่าจะไปอ่างทอง
<laughs> ไปขายข้าวหลามแถวนี้ก็ได้ แถวแถวน้องเฟิร์สอยู่นี่
ขายไม่ได้หรอกเขาขายเยอะแล้ว
อ๋อขายเยอะ แต่ถ้านนท์ไปขายจอดม้าขาวไว้นั่นไม่ต้องโบกนะ
ครับคนส่งโบก
อืม
เออ
ครับ
ฮะ
นะ
ทางตำรวจทางหลวงโบก
โบก
จอดข้างทางก็โบก
อ๋อ
ไม่ใช่คนซื้อข้าวหลามใช่ไหม
ผมไขข้อสงสัยให้แล้วเด้อน้องนนท์เขาว่าอย่างนี้
ยิ่งไม่รู้เรื่องเลยงานนี้
นี่ช่องพี่ก็สายมันมันไม่มีสาระอยู่แล้ว
เออใช่ครับ
เออ ช่องนี้ไม่มีสาระ
ไขข้อสงสัยเรียบร้อยนะครับ
แบบไม่มีสาระ
FC ก็ คอยดูตอนต่อไปแล้วกัน
แต่ถ้าวุ้นเป็น FC ว่า มันไม่รู้เรื่อง มันไม่รู้เรื่องเข้าใจไหม
เอาก็คำถามไง
เขาถามว่าอะไร
เขา
อ๋อ ทำไมแบบว่า
ถามว่า
จะไม่ได้เจอหน้านุ่น
เออทำไม
จะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ FC ว่า
ทำเหมือนมีอาการแปลกๆทำไมจะได้ไม่เจอหน้าน้องนุ่นต่อไปคงนาน
ไม่ใช่โดนของเขาแล้วบอนี่พูดเบอร์เบอร์บะบะนี่
เออ
กินข้าวหลามแล้วมั้งรุ่นของน้องเฟิร์สแล้วมั้ง
อ๋อ
เออหนูโตติดหอยอ่านเลย
ตายเลย เฮ้ยมันเริ่มออกมาทีละนิดแล้วดิ
ดูว่ากินข้าวหลามหมดคนเดียวกี่บ้อง
ฮะ
เออ
อะนับบ้อง
สี่บ้อง
เยอะเลย
เลยสี่บ้อง
ห้าบ้อง
ห้าบ้อง
ห้าบ้องคนเดียว
หนึ่ง
คน
สองสาม
เอาแล
เดียวเลย
สี่
้ว
แล้วก็นั่งเอออยากไปแต่อ่างทองอะ
ความลับมันจะเริ่มออกมาทีละนิดแล้ว
<laughs>
ตอนนี้ มันทะแม่งทะแม่งแล้วตอนนี้
ตายเหรอบัดนี้เพลงไหนเหรอบัดนี้ อย่าว่าเป็นยองปล่อยแก้มมันหัวอะไรเอาอยู่
มันทะแม่งทะแม่งแล้ว
เตรียมห้องเปิดห้องไว้
ซื้อ
ห้องว่างไว้หนึ่งห้องไว้ใส่มาม่านะเย็นนี้
แม่งทะแม่งแล้วดิ
รถทัวร์ลงหน้าบ้านเลย
เออรถทัวร์ลงหน้าบ้าน โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ